ครบเครื่องเรื่องความมันดุดันไม่เกรงใจใคร กลุ่มวิเคราะห์บาสเกตบอล NBA ทุกคู่ทุกเกมทุกควอเตอร์ สามารถแอดไลน์ได้ที่ @nba222 ครับ อย่าลืมนะครับมีแอดนำหน้าด้วยนะฮะ @nba222 ครับ
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้อาจมีภาพเสียงหรือเนื้อหาที่เป็นการชักจูงในการลงทุน เด็กต่ำกว่า 18 ปีไม่ควรรับชมจัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ห้ามเล่นตามเด็ดขาด เด็กๆ ควรได้รับคำแนะนำนะครับ
มาพบกันแล้วครับกับทีเด็ดจารย์เจ WNBA เฮทุกวันครับอยู่กับผมเช่นเคย 22 กันยายน 2025 วันนี้มาคุยก่อนเกมวิเคราะห์บาสเกตบอลหญิงสหรัฐอเมริกาเป็นเกมเพลย์ออฟรอบรองชนะเลิศเกมแรกครับ การพบกันระหว่างลาสเวกัสเอสครับดวลกับอินเดียนาฟีเวอร์ ก่อนไปวิเคราะห์วิจารณ์เกมนี้ครับไปดูผลงานและเส้นทางของทั้งสองทีมครับก่อนที่จะวนมาเจอกันในรอบรองชนะเลิศเซมิไฟนอล โดยเกมล่าสุดของลาสเวกัสเอสครับสามารถเฉือนเซียเตอร์สตอมได้ด้วยสกอร์ 74-73 เอาชนะไปได้ด้วยคะแนน 1 คะแนนเท่านั้นครับ ทำให้สามารถเบียดเอาชนะได้ในซีรีส์นี้ 2-1 โดยในเกมนั้นครับลาสเวกัสทำสกอร์สูงสุดยังคงเป็นมหาเทพ AJ วิลสัน 38 แต้ม 5 รีบาวด์ 3 แอสซิสต์และนี่ก็เป็นเหตุผลสำคัญที่ทำให้ลาสเวกัสสามารถผ่านเข้าสู่รอบรองชนะเลิศได้ครับ ส่วนอินเดียนาฟีเวอร์ครับก็สามารถปราบอันดับหนึ่งสายตะวันออกอย่างแอตแลนตาดรีมได้ในซีรีส์ 2-1 ในเกมตัดสินที่บ้านของแอตแลนตาดรีมครับอินเดียนาฟีเวอร์บุกไปเฉือนได้ 87-85 ครับ ถือว่าผลงานสุดยอดแม้ไม่มีเคนตินคลาร์กก็ตามครับฟีเวอร์ก็สามารถทะลุเข้าสู่รอบรองได้ โดยผู้เล่นตัวจริงในวันนี้ของทั้งสองทีมจากการคาดการณ์ครับเจ้าบ้านลาสเวกัสนี่นำโดยแจ็คกี้ยังครับจะได้ดวลกับเล็กซี่ฮอลครับซึ่งก็เป็น point guard ของทางด้านฟีเวอร์ตำแหน่งนี้ก็ต้องบอกว่ายังเหนือกว่าเชลซีเกรย์จะได้ดวลกับเคลซี่มิเชลครับ เคลซี่มิเชลเองก้าวขึ้นมาเป็นผู้ทำสกอร์หลักให้กับฟีเวอร์ตำแหน่งนี้ผมชอบเคลซี่มิเชลมากกว่า ไปที่ small forward แคสตันเบลจะได้ดวลกับโอเดซี่ซิมที่ย้ายมาจาก LA Sparks ครับก็ถือเป็นจิ๊กซอว์ที่ลงตัวครับ คู่นี้ค่อนข้างจะสูสีครับถือว่าไม่ได้โดดเด่นอะไรมากมายทั้งคู่ ส่วน power forward ครับฝั่งเจ้าบ้านนาริซาสมิธครับ จะได้เจอกับทางด้านนาตาชาฮาวเวิร์ดครับคู่นี้ถือว่าสูสีมากครับเป็นผู้เล่นในระดับใกล้เคียงกัน ส่วนเซนเตอร์คุมใน AJ วิลสันครับวันนี้ศึกหนักแน่นอนครับดวลกับอาริยาบอสตันซึ่งทำหน้าที่ได้อย่างดีเยี่ยมในการคุมใต้แป้นคอยรีบาวครับแต่อย่างไรก็ตาม AJ วิลสันระดับดีกรีทีมชาติสหรัฐถือว่าเหนือกว่า และนี่เป็นโฉมหน้าผู้เล่นตัวจริงของทั้งสองทีมครับที่จะลงมาดวลกันในควอเตอร์แรก โดยเกมนี้เป็นเกมแรกในซีรีส์ครับรอบรองชนะเลิศครับ ลาสเวกัสได้เล่นในบ้านก่อนเนื่องจากมีผลงานการเล่นในฤดูกาลปกติที่ดีกว่าอินเดียนาฟีเวอร์แต่อย่างไรก็ตามลาสเวกัสจะยังคงประมาทอินเดียนาฟีเวอร์ไม่ได้ครับเนื่องจากในรอบที่ผ่านมาครับ ฟีเวอร์สามารถล้มเต็งจากสายตะวันออกอย่างแอตแลนตาดรีมได้แบบเหลือเชื่อครับเพราะฉะนั้นเกมนี้สนุกอย่างแน่นอน โดย Star Match Up ในวันนี้ครับฝั่งเจ้าบ้านลาสเวกัสยังคงเป็น AJ Wilson ผลงานในซีซั่นนี้โดดเด่นเหลือเกิน 23.8 แต้มต่อเกมครับ เปอร์เซ็นต์ field goal 51 rebound ต่อเกมได้ถึง 10.1 ครั้งครับ เป็นตัวเต็ง MVP Final อย่างแน่นอนครับ ส่วนทางด้านเคลซี่มิเชลซีซั่นนี้ก้าวขึ้นเป็นผู้ทำสกอร์หลักแทนเครนตินคลาร์ก 20.4 แต้มต่อเกมถือว่าเป็นผลงานระดับพระกาฬครับ ทัศนะจารย์เจในคู่นี้ครับก็ผิดพลาดมาหลายวันสำหรับการวิเคราะห์บาสหญิงครับมีความพลิกล็อกเกิดขึ้นทุกวันจริงๆครับ แต่ในคู่นี้ครับในเกมสำคัญแบบนี้ ก็ยังมองว่าลาสเวกัสครับเป็นทีมเต็งแชมป์ในซีซั่นนี้มีผลงานในการเล่น regular season ในช่วงหลังที่โดดเด่นมาก ยากที่จะอินเดียนาฟีเวอร์จะสู้ได้วันนี้ลาสเวกัสชนะอย่างน้อย 9 แต้ม ครบเครื่องเรื่องความมันดุดันไม่เกรงใจใคร กลุ่มวิเคราะห์บาสเกตบอล NBA ทุกคู่ทุกเกมทุกควอเตอร์ สามารถแอดไลน์ได้ที่ @nba222 ครับ อย่าลืมนะครับมีแอดนำหน้าด้วยนะฮะ @nba222 ครับ แล้วพบกันใหม่ครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ